เดี๋ยวคอยดูนะคะจะมีไก่หลับไป จะมีไก่ตัวหนึ่งหลับไปหนึ่งตัว
เหรอฮะ
มาเด้อ
กำลังเต็มโหลดอยู่
ไป
โอเค
โอ้มาแล้ว ไก่มาแล้ว ไก่ใช่ไหม อ้าวเจอไก่
เรา
เจ้า ยิงจากช็อกไอ้ตัวอะไรยิงเนี่ย อุ้ยช็อตกัน
นี่เรามาประลองฝีมือกันนะฮะ
ส่งฮอนคู่ไป
จากการประลองล้อเปลี่ยนมาเป็นประลอง S4 S4L ย่อ <laughs> ขี้เกียจนี่ฉัน ปุ้ง เอื้อ
ไก่หลับไปเห็นไหมครับบอกแล้วต้องมีไก่หลับ วิธีการใช้ skill ก็คือกด shift
จะไปบอก เอ้ยไม่ต้อง
ก็บอกสิโง่นี่มันเป็นรายการของเรานะ
รายการเราต่างหาก
<laughs> คุณมีหน้าที่อัดอย่างเดียวผมมีหน้าที่ทำทุกอย่าง
เอาแต่ผมเป็นหน้าที่ลงอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ เอาฮอนคูหมด
ส่งน้อยนาไป
เฮ้ยเจ้า นี่ไก่หลับไป
ช็อตกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
แรงแรง
เอ้ยมันดีมันแรงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยดี ไม่เหมาะสำหรับคนไม่เหมาะสำหรับไก่
ไก่
ไม่เหมาะสำหรับ
มันเหมาะสำหรับเป็ด
เป็ด
เฮ้ยเจ้า
อุ้ยอุ้ย
ลูกกระสุนหมดต้องวิ่งไปบวก
ปิ้งปิ้ง
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
คิดเอื้อน้อยนา
โอ้ น้อยหนาเหรอ อุ้ยอู้น้อยหนา เฮ้ย โอ้โดนไก่ยิง
เอื้อเอื้อเอื้อไก่หลับไป ชิคชิคปิ้งปิ้ง
ที่นี่มีบั๊กเยอะมากเลยนะฮะ
พูดดังๆก็ได้นะ
ที่นี่มีบั๊กเยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่บักหรอกมัน
มันจุดที่ให้เฮ้ยมานี่ พี่ออยเขาเจเจอบซอสอุ้ยอย่าพึ่งดิ
ตุ่ม โอเค
ดูไก่ทะลุหลังคาดู
ไก่ทะลุหลังคานะครับเรากำลัง
ไก่ทะลุกับ นี่ไก่ทะลุหลังคา
ไก่ทะลุหลังคา
อู้
ไก่ทะลุหลังคา
ยิงไก่ซะเลย ไง
โอ้ย แหลก
Yo man yo guys
อโยแมน
เฮ้ยเจ้า
จั่ว
ส่งฮอนคูไป
น้อยนา
ฮอนคูไว้
ส่งน้อยนาปะ
โอ้
จั่วจั่ว
แต่ แต่แต่อ้าวลูกกระสุนหมด
สุนหมดไม่จะไม่หมดเลย จั่ว
นี่
ไม่ดีเลย
หน่วยรอบตีหน่วยรอบตี
โอ้ลุงนี้ใช้ ปืนดีกว่า โหกว่า ลองคิดดูกว่าจะจบผม บรรลุแน่
มันรู้อะไร
กว่าจะจบอะสงสัยครั้งนี้
ก็ถ่ายแค่ครึ่งเดียว
โอเคครึ่งรอบนะฮะ
เอ้ยถ่ายครึ่งเดียวนะโอ้มาที่โกดังเมื่อกี้นี้
หรอผมเจอคุณพึ่ง
เอ้ยดูอย่าฆ่าเรานะอย่าฆ่าเรา ดู นี่คือการกระโดดแบบ3 ครั้ง ลงมา
ปัว
ลงมาดิ ไปไหนอะ
อยู่นี่
เดี๋ยววิ่งตีหัวเลยนี่โอ้ย เจ๋งนักเหรอ
เออ
ดู เราจะรีวิวโอ้ยอย่าพึ่งดีโอ้โห
มี God of War
เฮ้ย จะเล่นใช่ไหม
ใช่
มันเลยมา
คิดว่าไม่เล่นเหรอเนี่ยถ้าไม่เล่นเขาจะอัดคลิปทำไมเนี่ย
ไก่วิ่งมาแล้วย่า
อุ๊ยไก่เหรอ
ไอ้ไก่ตายนี่ไก่ตายเอ้า ไก่หลับไป
ไก่เจซอส ไม่ไหว
เจเจกับซอสไม่ใช่นั่นเพื่อนละ
เจเจนะ เจเจอบซอสเอ้ยไม่ใช่
หัวเกียนหัวเกียน
เจเจเจอะไรวะลืมแล้วไก่เออไก่เจซอส
โอ้โห เฮ้ยไก่เจซอส
ก็นั่นมันนะก็นายบอกเจเจซอส
เจอบซอส
สปิน
ดู You spin me right round, baby, right round, right and right, baby, round, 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 round.
เอ็นโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยสปินอยู่อย่าเพิ่ง เอา หายไปสุดปิ้ว นี่
เฟอร์เรเรเจวี
ไก่โอ้โหไก่หลับ
เฟอร์เรโรโรเชอร์
อย่าเลยเบะน้อย หลังจากที่ไม่อัดคลิปกันมานานแสนนานหรือเปล่าวะเฮ้ยไก่หลับไป คิดว่าเป็นไก่อย่ามาทำเจ๋ง
เป็นแค่บ็อกเซอร์อย่ามาทำจริง
เป็นแค่ไก่อย่ามาทำเจ๋ง โอ้จะ เฮ้ย เป็นสมาชิก YouTube ปะเนี่ย
ทำไมอะ
จะถามว่ามันเกิน15 นาทีหรือเปล่า
เอ้าผมเป็นดีทำไมจะไม่เป็น
โอเค guys เฮ้ยส่งฮอนคู่ไป
ก็ต้องไปติดต่อกับเอ้ยไม่ใช่สิเขา
โอ้
แค่ใส่เบอร์มันก็ได้ไม่ใช่เหรอลงเกิน15 นาที
ไม่รู้ โอ้โอ้ อุ้ยหนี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 
หนีนะเหรอ
เอ้า งั้นคนไอ้นี่ก็รู้เลยดิเบอร์แท็กเกอร์
อะไร
อยากได้เบอร์แท็กเกอร์อะ ก็บอกให้ใส่เบอร์ไป
ก็ใส่เบอร์จะได้ลง15 นาที
โอ้แท็กเกอร์เกือบเลยทุก15 นาทีเกือบทุกคลิปอะ
ก็มันให้แค่ยู
โอ้มันได้เบอร์หมดเลยอะ
ก็ไอ YouTube อ่ะมันไม่เกี่ยว
อุ้ยไก่บินฉันจะบินบินไป บักได้ บังอาจมาฆ่าไก่เหรอ
บักได้แล้ว เขาก็ ไก่ก็
ไก่เจเจอบซอสเหรอ อ้าวไก่หายเอ้าเจอแล้ว คืออ้าวน้อยหน่าเอามาให้ใครกินหรือเปล่า อู้ไก่ทะลุหลังคา เฮ้ยเจอ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน ทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกแล้ว โดแมน
อาอยู่แมน
ไอ้เยอรไนเกอร์
เชื่อเลย
มาดิแล้วเป่าหัวหลุดเลยเอาเลยมา
หรอ
เดี๋ยวส่งน้อยหน่าไปให้กินมาบ้างมาบ้าง S4L นี่มันเป็นเกมที่ออกมานานแล้วแต่ไม่นานมาก
ไม่ แต่ก็ตอนแรกนึกว่าตีมอน
โอ้ย S4L FPS บ้านไหนเขาตีมอนกันอะ
บ้านนี่แหละ
เฮ้ย ฉันต้องวิ่งไปบวก เฮ้ย อู้ไก่ทะลุหลังคา เอา
มึน
ตีหลังคากันมันเลยเหรอ อยู่ไหนอะ ไก่เจเจเฮ้ยเจอ
อุ้ย
ไก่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 
อะไรนะมาเรียกอะไรนะ FPS อะไร shooting นี่แหละ
PS เน่า เอาไก่ทะลุหลังคาเหรอ
อืม
เอาทะลุหลังคา โอ้ไก่ทะลุหลังคา ไก่เจเจเอาซอยกำลังบินขึ้นมา
โอ้ย กะจะฟางน้อยหนาใส่ตัวเอง
เฮ้ย ไก่ขึ้นมาดิ
โอ้ยอีก2 ชั่วโมงหมดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
1 นาทีแป๊บเดียว
ไม่
น้อยนะเฮ้ยเจอ ไอ้ ไก่หลับไป
อีก1 นาที 41 วิ
อะไรอะไรอะไร ปีก
ครึ่งแรกอะ
อ๋อเอ้ยแป๊บเดียว
ครึ่งหนึ่งเอ้ยครึ่งหนึ่งมันมีกี่นาทีอะ
สองมั้ง
นี่อุ้ย
เจอ นี่ไก่บินฉันจะบินบินไป อู้อู้
โอ้ย
คิดเป็นแค่ก๊อตแต่มันทำเจ๋ง
โชว์ความร็อก เฮ้ยโชว์ความร็อกโชว์ความร็อกอะไร
เสือบักซะเลย ไก่ไป ส่งฮอนคูไป ไก่ลาไปแล้ว
หลับ
แต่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 
แพ้อยู่แล้ว
แต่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 นี่แน่หันศพ เจเจอบซอส
อือ
ไก่เจซอสอะไร ครับ เดี๋ยวดิ แคชเกมอยู่โอ้ย ตัวอะไรมันบินวะ
แคสเกมอยู่ โอ้แคสนี่มันแคสเหรอเนี่ย
นี่ไม่ใช่การแคสนะครับนี่เป็นการหลอกเด็ก
อุ้ย
ไม่ใช่คุณนะ
ปลาน้อยหนาครั้งเดียวหายเลย
โอเค 23 วินาที
จะบักทำไมจะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หลักของเราก็คือไอตาเกมเนี่ย SCL แล้วคุณไก่ แล้วก็ไอเนี่ยไอปีกเนี่ยครับ
ที่มาร่วมอัดคลิปกับเรา
ใช่แล้ว หมดทำเซตเอ้ยไม่ใช่
การปิดท้ายคลิปของผมก็คือการยิงฆ่าไก่วันนี้
โอ้ยยิงไก่เหรอ
ปิดท้าย จบ
ลาก่อน
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบายครับ